ลาต่างกันเห็นไหม มีใครมาถึงที่ทำงานแล้วโอ้โหฟิตทำงานเลยไหม มีไหม หรือขอไปชงกาแฟสักนิดนึงก่อน เดินกลับมาใครมีคอมพิวเตอร์ครับเปิดคอมพิวเตอร์แทนที่จะเปิดงานครับเปิด Facebook ก่อนเลย <laughs> ไปดูเฮเดก่อนผักกูเน่าหรือยัง <laughs> จะได้เก็บขายได้สักทีนะครับโอเคประสิทธิภาพคือขีดความสามารถในการใช้ทรัพยากรใช้ทรัพยากรสมมติทรัพยากรมีอยู่เนี่ยใช้ไปแล้วบริหารแล้วนะมันได้ผลงานออกมาเท่าไหร่นะซึ่งมันจะมีสูตรมีสมการในการคิดคำนวณนะครับเรื่องของคุณภาพครับนะคุณภาพคืออะไร พวกเราคิดว่าคุณภาพคืออะไรก็คือคำว่าคุณบวกกับคำว่าภาพถูกไหมคุณคือสิ่งที่ดีสิ่งที่มีประโยชน์ครับภาพคือสิ่งที่เรามองเห็น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นว่าดีมีประโยชน์กับองค์การของเราครับเราทำแล้วมันก็จะเกิดคุณภาพนะครับคุณภาพคือสิ่งที่ไม่อาจต่อรองได้ถูกไหม คุณภาพเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความอยู่รอดและเจริญเติบโตของบริษัทครับ คุณภาพคือการทำงานได้อย่างถูกต้องเมื่อไม่มีใครจับตามองนี่คือเรื่องคุณภาพเนาะและสินค้าและบริการก็ต้องมีคุณภาพรวมถึงคนของเราด้วยนะครับ ทุกธุรกิจก็จะเน้นเรื่องการสร้างความพึงพอใจครับให้เกิดขึ้นกับลูกค้าถูกไหม ลูกค้าก็มีทั้งลูกค้าภายนอกนะครับที่เขามาติดต่อขอซื้อขอใช้สินค้าและบริการของเราครับแล้วก็มีลูกค้าภายใน นะก็คือใครครับลูกค้าภายใน ก็พวกเราเนี่ยนะเป็นเพื่อนร่วมงานนะต่างคนก็ต่างเป็นลูกค้าซึ่งกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นบุคลากรก็ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขครับ happy ฝ่ายบริหารระดับสูงเนี่ยเขาก็ต้องมีการตัดสินใจนะเขาเรียกการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์เป็นวิชากลยุทธ์แล้วครับ นะการจะตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ได้เนี่ยก็ต้องมีการวิเคราะห์สถานะของบริษัทหรือขององค์การเขาเรียกทำ SWOT เคยได้ยินไหมทำ SWOT ตัว S ก็คือ strength ครับวิเคราะห์จุดแข็งของเราคืออะไร นะจุดแข็งตัวเราคืออะไรจุดแข็งบริษัทเราคืออะไรครับนะวิเคราะห์ตัว W ก็คือ weakness แปลว่าดูที่จุดอ่อนหรือปัญหาครับปัญหาเราเยอะไหมในบริษัท เยอะป่ะ สบายสบายชิวๆใช่ไหมสบายสบายนะครับจุดแข็งจุดอ่อนครับนะวิเคราะห์ตัว O กับตัว T นะตอนทำ SWOT เนี่ยนะครับตัว O กับตัว T ก็คือเรื่องโอกาสกับ ภัยคุกคามนะครับพอวิเคราะห์เสร็จแล้วเรียบร้อยปุ๊บนะครับก็ออกมาเป็นเรื่องของกลยุทธ์หรือแผนธุรกิจที่บริษัทใช้ เพราะฉะนั้นฝ่ายบริหารระดับสูงเนี่ยก็ต้องมีการตัดสินใจใน4ระบบใหญ่ๆนะครับในสไลด์นี้ที่จะให้ดู ระบบที่1ที่ต้องตัดสินใจก็คือเรื่องระบบโครงสร้างครับโครงสร้างธุรกิจ โครงสร้างธุรกิจก็หมายถึง organization chart นั่นแหละที่เราติดอยู่ที่ไฟเรา มีไหมในโรงงานที่ไฟก็จะมีใครเป็นหัวหน้ามี คนทำงานตำแหน่งอะไรกี่คนเป็นผังโครงสร้าง ของธุรกิจครับธุรกิจก็ต้องตัดสินใจตรงนี้นะครับ
Head
ครับมีกี่ลูกครับ
เท่าไหร่ครับคำตอบคือ
ไม่ทันนะครับ
ยังไม่ได้ดูเลยครับอาจารย์
มิ วทำได้แบบอ้าวอะไรอาจารย์ไม่ทัน
ด้านหลังยังหันไปไม่ได้
นะครับ ยังไม่ทันดูอ่ะให้เวลา30วินาทีสำหรับท่านผู้นำครับในการมอบหมายงานครับ
ยังไม่ได้
วางแผนเลยครับ มอบเราเพิ่มกันนะครับ3 2 1ทำงานตามที่เราได้รับมอบหมายมานะครับ ท่านมีเวลา8วินาทีครับ หมดเวลาครับ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับทีมใดพร้อมเช่นเดิมครับ leader ยกมือแจ้งครับ ครับ ก็ยังยืนยันคำตอบเดิมว่า9หมดโอ้โห
ทีมสี
ใช่หรือเปล่า นะครับยังมีสมาชิกบอกใช่เหรอ เอาแล้ว
แน่ใจเลย แน่ใจเหรอครับโชคครับ
โชคครับ
โชคแน่ใจนะ
แน่ใจนะครับ
แสดงว่าไว้ใจเพื่อนในทีม
ต้องเฮ้ย พูดถึงขนาดต้องเอาแล้วด้วย
สวัสดีครับคุณจอร์จครับคุณจอร์จเท่าไหร่ครับ
ครับว่าไงครับ แต่
หน้าปกติหน้าแบบ
หน้าเฉยๆหน้าขีดนี่ใช่ไหม
เฉยๆนะ มีอยู่6 แล้วนอกนั้นล่ะครับ
ที่เหลือ ทั้งหมด 9 ยกเว้นหน้าเฉยๆหน้า
นอกนั้น 9 โชคดูหน้าตาโชคก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วเมื่อกี้ยังมั่นใจอยู่เลยนะฮะ ก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอดไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรท่านสมาชิกครับตรงนี้เราจะสังเกตเห็นว่านะครับถึงแม้งานจะเยอะขึ้นนะแต่ถ้าเรามีทรัพยากรที่เพียงพอเนี่ยมันก็ทำได้นะครับมีเวลาที่เพียงพอมีจำนวน บุคลากรที่เหมาะสมนะครับแล้วก็มีการแบ่ง งานที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับมันก็จะทำได้ ท่านลองดูที่สไลด์อาจารย์นะครับอันนี้สไลด์ที่1สรุปได้ว่ามีอย่างละ9ถ้ามี9รูป9ประเภทก็รวมแล้วมี81นะครับเดี๋ยวลองดูสไลด์ที่2นะมีอยู่อย่างละเท่าไหร่ลองดูนะครับ เตรียมพร้อมให้ดีนะครับ3 2 1ปึ๊บ ถ้าแบบนี้มีเท่าไหร่ครับ มีอย่างละ9เลยถูกไหม แล้วทุกวันนี้ท่านคิดและทำงานแบบสไลด์ไหนอยู่ครับ1ขอบคุณที่ซ้ำเติมนะครับ <laughs> สุดยอดเลยถ้าเป็นสไลด์10,000เลยใช่ไหม จะช่วยให้ท่าน work smart work smart คือมันเยี่ยมเลยทำงานนะครับไม่ใช่ work hard อย่างเดียวนะ work hard ขยันทำงานหนักอันนี้ดี แต่ถ้าไม่ smart เนี่ยมันก็เหนื่อยนะครับท่านสมาชิกครับแบบสไลด์2นี้กดไลค์เลยถูกไหมนี่เป็นเรื่องของระบบนะครับหรือ system เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะครับอาจารย์ก็จะนำเข้าสู่ภารกิจต่อไป นะเราได้เรื่องระบบแล้วนะ เรื่องของความสร้างสรรค์ครับ เป็นสิ่งสำคัญการคิดสิ่งใหม่ๆวิธีการใหม่ๆการกล้าที่จะเสนอความคิดเห็นนะกับเพื่อนสมาชิกของท่านนะครับ ก่อนจะไปสู่ภารกิจที่2ครับอาจารย์ขอดูนิ้วชี้มือขวาหน่อยครับชูขึ้นมาหน่อยครับ หมุนวนไว้ครับ เราจะคัดเลือกผู้นำท่านใหม่ครับ สะใจรอดแล้วรู้ ท่านสมาชิกครับ